จากตลาดทีเฟกซ์นะครับเดี๋ยวไปตามกันต่อที่ตลาดหุ้นไทยกันบ้างผมคุยกันกับคุณธนเดช รังษีธนานนท์นะครับจากบล.อาร์เอชบีครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจตุพร
หุ้นไทยย่อลงมาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นการขายเพื่อลดทอนความเสี่ยงเรื่องของเฟดหรือเปล่าหรือเรามองยังไงครับ
ครับใช่ก็วันนี้ผมมองว่าไม่ได้เสียทรงนะครับแค่อาจจะลดความเสี่ยงแล้วก็ประคองตัวได้เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ย
ครับ
SET ก็ยังคงอยู่เหนือแนวรับสำคัญระยะสั้นก็คือ หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งห้าสองศูนย์ ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยสิบวันงั้นเนี่ยวันนี้ผมผมไม่แปลกใจเพราะว่าภูมิภาคโดยรวมก็ทิศทาง
ฮะ
mix นะครับ European เปิดมาก็ลบนิดหน่อยงั้นทุกคนก็คงอยากจะ
ครับ
confirm view นิดนึงว่าวันนี้เฟดจะพูดยังไงซึ่ง
อืม
ถ้าถ้าดูแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าแทบจะทุกคนเนี่ยเชื่อว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
อันนี้ก็ไม่แปลกถ้าเขาจะทำแต่ว่าสิ่งที่คนอยากจะมองคืออยากจะฟังว่าเฟดจะพูดยังไงซึ่งผมคิดว่าเป็นสามเรื่องหลักข้อหนึ่งเนี่ยจะมีการพูดถึงทิศทางดอกเบี้ยในปีหกสิบหรือไม่ซึ่งผมคิดว่าจะมีการพูดถึงเรื่องของทิศทางเงินเฟ้ออัตราเงินเฟ้อนะว่ายังยืนยันหรือไม่ว่าโอเค
อืม
midterm จะไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สองคือเศรษฐกิจอเมริกามองยังไงการเติบโตในปีหน้าหรือแม้ว่าตลาดแรงงานเนี่ย full employment ใช่หรือไม่อันที่สามเนี่ยผมว่าตลาดก็อยากจะมองแต่ว่าไม่แน่ใจเขาจะพูดหรือเปล่าก็คือเกี่ยวโยงกับประธานาธิบดีท่านใหม่ก็คือโดนัลด์ทรัมป์
ครับ
ซึ่งมีการได้พูดออกมาแล้วว่านโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะเน้นนโยบายการคลังก็คือลดภาษี แล้วก็กระตุ้นโครงสร้างพื้นฐานงั้นผมคิดว่าสามเรื่องนี้คือสิ่งที่ตลาดน่าอยากจะฟังแล้วก็อยากจะไปดูว่า ผลที่เกิดขึ้นจากตรงนี้เนี่ยหนึ่ง พวก dot point ต่างๆจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เพราะตอนนี้ตลาดเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยสักสองครั้งงั้น
อ่ะฮะ
ผลการสรุปพรุ่งนี้หรือแม้แต่ท่าทีของประธานเฟดเนี่ยจะมีการส่งสัญญาณอะไรที่ผิดจากที่เขาคาดการณ์ไว้หรือเปล่า
ครับ
งั้นเนี่ยถ้ามันเข้มกว่าตรงนี้มากเนี่ยแน่นอนว่าจะมีผลต่อเรื่องของค่าเงินหรือว่า bond yield มันก็จะไปถึงเรื่องของ asset allocation แต่ถ้าเกิดว่า สิ่งที่พูดมาไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรที่น่ากังวลมากไปกว่าซึ่งทุกคนคาดหวังไว้คือขึ้นดอกเบี้ยสองครั้งผมว่าพรุ่งนี้ตลาดก็คงจะกลับมาแล้วก็มีโอกาสฟื้นตัวได้ครับ
อืมครับกลุ่มไหนที่ยังน่าจะรอหาจังหวะในการเข้าไปลงทุนอยู่ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับ แนวโน้มของการพูดวันคืนนี้จริงๆนะครับถ้าสมมุติว่าการพูดออกมาเนี่ยไม่ได้ส่งสัญญาณที่น่ากังวลอะไรเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยดอลลาร์ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นต่อนั่นหมายว่าพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าหุ้นจะ rebound
ครับ
แล้วก็น่าจะกลับมาซื้อหุ้นที่ขายวันนี้แหละเช่นแบงก์พลังงานค้าปลีกแบงก์เนี่ยผมเชื่อว่า
อืม
โดยภาพรวมแล้วอาจจะกังวลเรื่อง เอ็น พี แอล แต่หุ้นไม่ได้แพงแต่วันนี้เนี่ยอาจจะขายออกมาก่อนเพราะว่ากลัวฉะนั้นเนี่ยแบงก์ขายออกมาพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าเมื่อถ้าเกิดวันนี้คืนนี้ผ่านไปได้แล้วไม่มีกังวลเนี่ยผมเชื่อว่านักลงทุนจะเบาใจแล้วก็ซื้อหุ้นต่อเนื่องไปถึงสิ้นปีนี้งั้นผมเชื่อว่าถ้าทิศทางไม่แย่มากผมเชื่อว่าแบงก์จะกลับเข้ามานะครับวันพรุ่งนี้
ครับ
Energy เองผมเชื่อว่าแค่พักตัว เพราะว่าทิศทาง Energy จากนี้ไปผมเชื่อว่าค่อนข้างจะ positive ด้วยหนึ่งก็คือการประชุมของ OPEC non OPEC เนี่ยชัดเจนว่ามีการลดกำลังการผลิต แต่ว่าคนอยากจะ confirm อยู่ว่าทำได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ไอ
อืม
อี เอ ก็บอกว่า demand เนี่ยสูงขึ้นงั้นถ้าดูจาก
ครับ
supply ที่ทิศทางลดลงแล้ว แล้ว demand น่าจะสูงขึ้น ปีหน้าทุกคนมองว่ามันจะ balance กัน งั้นผมเชื่อว่าพลังงานน่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งซึ่ง outperform แต่วันนี้แค่พักตัวเท่านั้นเองงั้นเนี่ยมองว่าแบงก์พลังงานและค้าปลีกเนี่ยนะครับน่าจะกลับเข้ามา แต่ถ้าสมมุติว่าเซอร์ไพรส์ว่าขึ้นแล้วแล้วมีการส่งสัญญาณว่ามันจะเข้มขึ้นอีกเนี่ยอาจจะต้องปรับพอร์ตแล้วก็รอดูท่าที ซึ่งนั่นหมายว่าหุ้นใหญ่อาจจะต้องชะลอไปก่อน แล้วแรงขายอาจจะมีมากขึ้นนี้ก็อาจจะปรับมาเล่นหุ้นหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางซึ่งผมเชื่อว่าโรงพยาบาลซึ่งเป็น
อืม
defensive stock แล้วก็รับเหมาซึ่งมี
ครับ
theme story ชัดเจนปีหน้า แล้วก็ บี แอล เอ ซึ่งน่าจะได้รับประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นว่าพอร์ตลงทุนจะได้กำไรมากขึ้นเนี่ย
อืม
ก็น่าจะเป็นทางเลือก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูเหมือนกันว่า flow จะเป็นยังไง เพราะว่าอันนี้คือเรียกว่าปัจจัยทดสอบระยะสั้นๆเลยว่าค่าเงินเนี่ยจะยังคงไหลกลับออกไหลกลับไปอเมริกา
ครับ
หรือว่าช่วงตรงนี้จะกลับเข้าที่ emerging market งั้นถ้าเกิดว่ากลับเข้ามาผมเชื่อว่ามีโอกาสที่หุ้นไทยอาจจะกลับเข้าไปทดสอบที่ หนึ่งห้าสามศูนย์ ในวันพรุ่งนี้ครับ
โอเค ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม